ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก นักอาชญาวิทยาแฉ 8 ข้อพิรุธคดีแตงโมมีอะไรซ่อนอยู่ ก็ต้องบอกว่าเรื่องของข้อมูลของคดีของน้องแตงโมนะครับจะครบรอบ 3 ปีในอีกไม่นานนี้แน่นอนครับว่ามีข้อกังขานะครับและมีการตั้งคำถามเรื่องของการรื้อคดีจะได้หรือไม่ได้ ซึ่งตามกฎหมายบอกเลยว่ายาก แต่ถ้าเกิดพิสูจน์ได้ว่าสำนวนคดีนี้นะครับมีการทำสำนวนคดีเท็จนั่นก็คือเจ้าหน้าที่ของรัฐมีความผิด และคนที่ร่วมทั้งหมดก็เป็นผู้สนับสนุนเจ้าหน้าที่รัฐในการกระทำความผิดหรือเปล่าตรงนี้ต่างหากที่เป็นประเด็น แต่ก็อย่างที่บอกว่าจากคดีนี้นะครับนักอาชญาวิทยาเนี่ยแฉว่ามี 8 ข้อพิรุธคดีแตงโมเนี่ยมีอะไรซ่อนอยู่บ้าง ดร.ตินโพรักษานักอาชญาวิทยาด้านจิตวิทยาพฤติกรรมมหาวิทยาลัยมหิดลจับพิรุธคดีแตงโมนะครับหนุนข้อสรุปอาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์และทีมพบบาดแผลไม่ตรงกับคำให้การ 8 ข้อพิรุธตั้งแต่นะครับเรื่องของบาดแผลขณะเรือวิ่งโดนใบพัดเรือนั้นศพจะเป็นชิ้นๆเหมือนฆ่าหันศพและต้องอ้าขากว้างสุดๆนะครับถึงจะเกิดบาดแผลด้านในได้การประวิงเวลาท่าปัสสาวะและเกาะเรือไว้10 วินาทีแต่ไม่ปรากฏ DNA แปลว่าแตงโมไม่ได้เกาะเรือ แตงโมไม่น่าจะเกาะเรือขณะที่เรื่องของ GPS บ่งบอกถึงการกระชากของเรือมันเกิดอะไรขึ้นตอนนั้น ที่น่าตลกสุดทุกคนปฏิเสธไม่เห็นแตงโมตกเรือให้แซนเป็นคนเดียวที่เห็นเพื่อประโยชน์ของรูปคดีปัจจุบันข้อมูลกลับเริ่มไหลเสมือนสมองกำลังสร้างเรื่องโกหกใช่หรือไม่ ส่วนไฮโซปอและโรเบิร์ตรีบโกนหัวต้องการทำลายพยานหลักฐานหรือไม่ แจ้งลักษณะ นะครับสายตาจังหวะการพูดอารมณ์ของแซนสามารถพบนะครับที่คล้ายกับคนที่ป่วยที่ใช้ยาเสพติดมานานนะครับจึง จับตาคดีนี้ซ่อนอะไรอยู่ ดร.ตินโพรักษานักอาชญาวิทยาด้านจิตวิทยาพฤติกรรมมหาวิทยาลัยมหิดลบอกว่า เป็นอีกหนึ่งเสียงที่เห็นตรงกันกับคดีของน้องแตงโมเรื่องบาดแผลบริเวณขาและข้อพบพิรุธที่ชวนให้ติดตามหลังจากที่นายปานเทพพัวพงษ์พันธ์คณบดีวิทยาลัยการแพทย์แผนตะวันออกมหาวิทยาลัยรังสิตและทีมจำลองเหตุการณ์การตกน้ำของนางสาวนิดาภัทรวีรพงศ์หรือว่าน้องแตงโมตกเรือสปีดโบ๊ทเสียชีวิตซึ่งเหตุเกิดเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2565 การจำลองเหตุการณ์ทำให้เรารู้ว่ามันไม่สอดคล้องกับคำให้การของคนบนเรือตอนที่เกิดเหตุใหม่ๆตอนนั้นเราอาจจะคิดไม่ทันเวลานี้จึงต้องพยายามพูดเรื่องที่มันสอดคล้องกับเรื่องที่พูดไปให้มากที่สุดซึ่งสิ่งที่เขาพูดมันเป็นไปไม่ได้เลยเพราะไม่มีท่าไหนที่จะทำให้เกิดบาดแผลด้านในได้ลองนึกภาพตามโคนขาขวาด้านในจะโดนอะไรบาดได้อย่างไรและนะครับต้องลงไปท่าไหนมันต้องอ้าขากว้างแล้วจึงหล่นนะมันเป็นไปไม่ได้สุดๆอย่างไรก็ดีอาจารย์ตรินในฐานะนักอาชญาวิทยาที่ติดตามคดีนี้มาอย่างต่อเนื่องจึงเชื่อได้ว่าน่าจะมีพิรุธให้ชวนติดตามและก็ไม่ทราบว่าในขบวนการตามกฎหมายจะรื้อคดีนี้นับขึ้นมาได้หรือไม่เพราะข้อเท็จจริงคดีนี้มันผิดตั้งแต่แรกที่เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ตรวจร่างกายของผู้ที่อยู่บนเรือตั้งแต่วันแรกแต่ตั้งแต่แรกแต่จะกลับไปตรวจในเวลานี้ไม่ได้แล้วจะมีหลักฐานเพิ่มเติมได้อย่างไรนี่ เนื่องนะครับเพราะหลักฐานแรกได้สลายไปแล้ว ดังนั้นในความเห็นของอาจารย์ตรินนะครับเห็นว่าข้อพิรุธในคดีนี้ที่ชวนวิเคราะห์ตามประกอบด้วยประการแรกลักษณะของบาดแผล สำหรับลักษณะของบาดแผลที่จะเกิดจากการวิเคราะห์คำนวณจากความเร็วของเรือเข้ากับบาดแผลที่เกิดขึ้นหากเกิดคนขับเรือใช้ความเร็ว8 นอตซึ่งความเร็วนะครับ 14.816 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแม้จะไม่ใช่ความเร็วที่เร็วมากแต่ลักษณะของการหมุนของใบพัดมอเตอร์ขณะเรือกำลังแล่นอยู่มันเร็วมากพอที่จะทำให้เกิดบาดแผลเป็นริ้ว ไม่ใช่บาดแผลยาวแผลเดียวซึ่งแผลยาวนะครับแผลเดียว เราเรียกแผลฉีกขาดแผลเรียบซึ่งเกิดจากการปราดหรือบาดจากของมีคมขนาดใหญ่ยังระบุไม่ได้ว่าเป็นสิ่งของมีคมแบบไหน ทำไมจึงบอกว่าบาดแผลมีพิรุธมากเพียงพอที่จะทำให้เชื่อได้ว่าการเกิดอุบัติเหตุไม่ได้เกิดจากตอนเรือกำลังแล่นอยู่เพราะถ้าเกิดขนาดเรือกำลังแล่นอยู่และใบพัด บาดร่างกายส่วนใดส่วนหนึ่งแผลจะเป็นริ้วยาวรอยเดียวนะครับจะเป็นรอยยาวรอยเดียวจะเป็นริ้วๆรุ่ยๆนะครับชิ้นส่วนอาจจะบาดถึงกระดูกและเป็นชิ้นเละๆเยอะๆตอนเกิดเหตุใหม่ๆคุณแซนวิสาพัฒน์มโนมัยรัตน์บอกว่าจำไม่ได้ว่าคุณแตงโมใส่ชุดอะไรและเธอไม่เห็นอะไรเลยเพราะไม่ได้ใส่คอนแทคเลนส์แต่มาวันนี้มีรายละเอียดเพิ่มเติมขึ้นมานะครับที่เมื่อมีอาสาสมัครไปจำลองเหตุการณ์คุณแซนบอกว่าแตงโมไม่ได้ใส่ชุดแบบนั้นถ้าจะทำนะครับต้องทำให้เหมือนแสดงว่าคุณแซนจำได้ใช่ไหมว่าวันที่เกิดเหตุคุณแตงโมใส่ชุดอะไร ประเด็นนี้จึงมีคำถามต่อเนื่องมาว่าสรุปแซนเห็นหรือไม่เห็นจำได้หรือจำไม่ได้กันแน่แต่ที่น่าแปลกใจฝ่านั้นก็คือ คนบนเรือช่วงเกิดเหตุบอกไม่เห็นอะไรเลยแต่ในวันนี้ก็มายืนยันคำพูดมีคนที่เห็นเหตุการณ์เพียงคนเดียวคือแซนที่เห็นภาพตอนที่แตงโมหล่นหลุดจากการจับขาของแซนตอนไปปัสสาวะท้ายเรือ ความเร็ว8น็อตมันเร็วมากมือที่หลุดจากขาแซนไปแล้วไปเกาะท้ายเรือไว้ทันมันเป็นไปได้ยาก นะครับแล้วแช่อยู่ในนั้นประมาณ10วินาทีจนใบพัดดูดเข้าไปและปั่นขาจนเกิดบาดแผล ตรงนี้คงต้องวิเคราะห์เพราะโดยสัญชาตญาณของมนุษย์ถ้าร่างกายเกิดความบาดเจ็บสมองจะสั่งการให้ดีดออกสะบัดร่างกายออกจากจุดที่ทำให้เจ็บเช่นถ้าเราโดนน้ำร้อนกระเด็นใส่หรือเตารีดร้อนๆจะเกิดปฏิกิริยาโต้ตอบโดยอัตโนมัติคือดีดออกจากสิ่งที่ทำให้เจ็บปวด การที่คนหนึ่งเกาะท้ายเรือ10วิขณะขาโดนดูดและปั่นขนาดนั้นจะไม่มีใครทนได้ถึง10วินาทีเป็นระยะเวลาที่นานมากสำหรับการที่เพื่อนเรานับมือหลุดจากขาแล้วเกาะท้ายเรืออย่างนั้นมันนานมากพอที่จะบอกให้คนขับเรือจอดเรือนะทำไมไม่จอดและส่งสัญญาณบอกว่ามีคนตกลงไปในน้ำ อาจารย์ตินย้ำว่าหากเป็นเช่นนั้นจริงเป็นเรื่องยากนะครับที่บาดแผลจะเป็นเช่นนั้นเพราะบาดแผลที่โดนใบพัดเรือปั่นศพจะเป็นชิ้นๆเหมือนฆ่าหันศพซึ่งในความคิดเห็นส่วนตัวจึงเชื่อได้ว่าบาดแผลที่เกิดขึ้นนั้นเกิดจากตอนเรือหยุดนิ่งถ้าจะเกิดจากใบพัดจริงนะครับการบาดเจ็บตามร่างกายตามธรรมชาติเมื่อเจ็บเราจะดีดและสะบัดออกนะครับจากจุดที่ทำให้เราเจ็บ ผมไม่สามารถเอามือเข้าไปในเครื่องปั่นที่ปั่นนิ้วผมไปแล้วและเอานิ้วแช่อยู่แบบนั้นอีก9วินาทีได้ ผมทำไม่ได้มันไม่ใช่คนแล้ว ประเด็นที่2การประวิงเวลานะผู้ที่อยู่บนเรือเหตุใดต้องประวิงเวลาไม่มามอบตัวเพราะการแสดงความบริสุทธิ์ใจต้องรีบมาพบตำรวจและจะบอกรายละเอียดนับได้มากที่สุดหลังจากเหตุการณ์ผ่านไป3ปีรายละเอียดที่เคยให้ไว้ก่อนหน้านี้ไม่ละเอียดเท่ากับวันนี้ ตามธรรมชาติของมนุษย์จะจดจำรายละเอียดที่เพิ่งเกิดขึ้นได้ละเอียดและภาพเด่นชัดที่สุดความทรงจำของมนุษย์เราเรียกว่า working นะครับ memory หากเราไม่สนใจที่จะจำจะอยู่ได้30วินาทีเท่านั้นแต่ถ้าเหตุการณ์สะเทือนใจมากๆเพื่อนเราหายไปตายไปเหตุการณ์นี้จะจำได้แม่นยำจริงๆควรจะบอกรายละเอียดหลังเหตุการณ์เกิดขึ้นไม่ใช่ยิ่งนานวันรายละเอียดยิ่งเพิ่มขึ้นนี่เป็นข้อพิรุธ ทำไมคนบนเรือจะต้องการประวิงทำไมคนบนเรือ ต้องตอบแบบประวิงเวลาและถ้าตำรวจได้ตรวจร่างกายตรวจเลือดตั้งแต่วันแรกจะทำให้ทราบว่าคุณดื่มไวน์แอลกอฮอล์หรือคุณมีสารเสพติดในขณะเกิดเหตุหรือไม่การประวิงเวลาจึงทำให้เป็นข้อพิรุธอย่างหนึ่ง ประเด็นที่3คือการปัสสาวะวิญญูชนทั่วไปไม่จำเป็นจะต้องเป็นดารา มันเป็นเรื่องยากที่จะไปปัสสาวะท้ายเรือด้วยท่าแบบครบชุดแบบนั้นทั้งที่ควรจะถอดอะไรบางอย่างออกไม่ใช่หรือเพราะแตงโมใส่บอดี้สูทและเมื่อพบศพแตงโมยังพบว่าชุดไม่ได้ถอดเลยก็น่าจะบ่งบอกได้ว่าแตงโมไม่ได้กำลังจะถอดชุดตอนที่อยู่ในน้ำตามคำกล่าวอ้างนะครับเสื้อคลุมยังอยู่ที่เอวนะครับหรือกำลังใส่อยู่แต่ถ้าเป็นผมจะไปปัสสาวะด้วยท่ายากแบบนั้นในที่ที่ขยับด้วยความเร็วนะครับ แบบนั้นจะเตรียมตัวให้พร้อมมากกว่านี้ที่สำคัญจุดท้ายเรือที่กล่าวอ้างคือแตงโมเกาะเรืออยู่แบบนั้น10วินาทีแต่ไม่พบ DNA ไม่พบลายนิ้วมือก็มากพอที่จะการันตีได้ว่าแตงโมไม่ได้เกาะเรืออยู่10วินาทีเพราะ DNA เป็นหลักฐานสากลโลกที่ทั่วโลกยอมรับและเป็นหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์ที่มีความหนักแน่นแม่นยำมากที่สุดส่วนพยานที่น่าเชื่อถือน้อยที่สุดคือพยานบุคคล ประเด็นที่4คือ GPS ส่วนเรื่องของ GPS เป็นประเด็นหนึ่งที่เชื่อว่ามีพิรุธหลังจากที่มีผู้เชี่ยวชาญมาให้ข้อมูลเรื่องของ GPS ในเรือตามที่ถูกถอดออกมานั้นมีความเร็วตั้งแต่6น็อตหรือขั้นต่ำ 14.618 กิโลเมตรต่อชั่วโมงไปจนถึง 25 น็อตหรือ 46.3 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแสดงให้เห็นถึงการกระชากมีการเร่งเรือ มีการเร่งเครื่องเรือหยุดคล้ายกับกระชากความเร็วของเรือซึ่งการกระชากเกิดขึ้นอยู่ที่ 6 จุดซึ่งผู้อยู่ในเหตุการณ์ต้องตอบให้ได้ว่ามีการกระชากเรือตอนไหนบ้างกระชากทำไม ประเด็นที่ 5 มือถือของแตงโมเป็นข้อคำถามจะต้องหาคำตอบว่าทำไมเวลาตีหนึ่งมือถือแตงโมจึงไปอยู่ที่ร้านซ่อมโทรศัพท์มือถือที่อาจารย์ตรินบอกว่าไม่แน่ใจว่าในตอนนั้นมีหลักฐานอะไรหรือเปล่าเนื่องจากเห็นเพียงแค่ปรากฏเป็นข่าวเท่านั้น ประเด็นที่ 6 ผ่านไป 3 ปีจำเหตุการณ์ได้ดี อาจารย์ตินมองว่านะครับเรื่องของเวลาที่ผ่านไป 3 ปีนับตั้งแต่เกิดเหตุการณ์นั้นมันแปลกที่ทำให้คนบนเรือยิ่งจำรายละเอียดได้ส่วนของเหตุการณ์ได้มากเพิ่มขึ้นเรื่อยๆปีที่ 1 ปีที่ 2 และปีที่ 3 เป็นปีที่คนเหล่านี้จำรายละเอียดได้มากที่สุดทั้งที่ในความทรงจำของมนุษย์ต้องชัดเจนที่สุดหลังเกิดเหตุไม่ใช่รายละเอียดถูกเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆและดูสมจริงสมจังมากขึ้นเรื่อยๆทั้งที่การเพิ่มรายละเอียดโน้มน้าวให้คนเชื่อเราจะพบได้กับคนที่กำลังสร้างเรื่องที่จะโกหกเป็นหลัก ประเด็นที่ 7 บุคลิกภาพและการแสดงออก อาจารย์ตินระบุว่าความทรงจำของมนุษย์ที่เรียกว่านะครับ working memory คือสมองต้องจำเหตุการณ์ได้แม่นและเล่าในช่วงแรกได้ละเอียดมากกว่าวันนี้ ดังนั้นถ้าคนที่พูดความจริงจะไม่เติมแต่งอะไร แต่วันนี้รายละเอียดเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ เป็นการแต่งเรื่องเพิ่มเติม เพื่อจะโกหกให้กับคนเชื่อ ซึ่งดูแต่ละครั้งก็ไม่เหมือนกัน ตัวอย่างเช่นที่บอกว่าแตงโมยืนขึ้นก่อนหล่นลงไป ฟังแล้วแต่ละทีไม่เหมือนกันเลยทำให้คิดในสิ่งที่พูดมาวันนั้นมันไม่จริง ขณะเดียวกันดูเสมือนมีการตกลงกันหรือไม่ให้ทุกคนที่อยู่บนเรือไม่มีใครเห็นเหตุการณ์แตงโมตกเรือและให้แซนเพียงคนเดียวที่เห็นเหตุการณ์เพราะการเห็นเพียงคนเดียวเป็นคนพูดให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจจะง่ายดีเพราะถ้าหลายคนพูดจะพูดไม่ตรงกันและขัดกันก็จะเกิดพิรุธมากขึ้น วันนี้แซนเป็นคนที่ออกมาสื่อสารมากที่สุดและลักษณะการพูดเหมือนผู้ป่วยติดยาเสพติดมานานใช่หรือไม่ในทางวิชาการสายตารอกแรกแบบนี้คือความผิดปกติทางสมอง สมองแบบนี้จะเจอในผู้ป่วยที่ใช้ยาเสพติดมากๆจะควบคุมอารมณ์ไม่ได้ ประเด็นที่ 8 เกิดจากความประมาทได้หรือไม่อาจารย์ตินย้ำว่าบาดแผลที่เกิดขึ้นมันอธิบายตามหลักวิทยาศาสตร์ได้ว่าจะเกิดจากการแล่นไม่ได้เพราะถ้าเรือแล่นใบพัดต้องหมุนนะครับพอใบพัดหมุนแผลจะเป็นริ้วแบบสับๆแต่ถ้าเราจอดเรือแล้วยืนทะเลาะกันแล้วพัดตกย้ำนะครับว่าต้องตกแรงจนบาดแผลลึกถึงกระดูกได้เพราะในความเป็นจริงใบพัดไม่สามารถดูดและฟันเป็นแผลยาวได้ทุกกรณี จริงๆคดีนี้อาจเป็นการประมาทที่ทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายก็ได้แต่มันแปลกที่รวมหัวกันโกหกประวิงเวลาไม่ยอมมอบตัวไม่ให้ความร่วมมือทุกคนกลับบ้านไปนอนมันผิดวิสัยทุกอย่างเลยทำให้คิดได้ว่ามันมีอะไรมากกว่าแค่ประมาทที่ทำให้ตกเรือหรืออาจกลัวจับได้ว่ามีการเสพยาเสพติดบนเรือหรือมีอะไรซ่อนอยู่มากกว่านั้นหรือเปล่า นอกจากนี้การที่นายดนุพัฒน์เลิศทวีวิทย์หรือไฮโซปอและนายไพบูลย์ตีกาญจนนานันท์หรือโรเบิร์ตได้ไปโกนหัวบวชนะครับเมื่อวันที่ 16 มีนาคม 2565 ก็มีข้อพิรุธเช่นกันโดยข้อเท็จจริงสามารถ ตรวจสารเสพติดจากเส้นผมย้อนไปหลายเดือนดังนั้นถ้าเราจะเก็บตัวอย่าง 1 เดือนก็สามารถตรวจได้อยู่ดีแต่เขาเลือกที่จะโกนทิ้งเพราะไปบวชก็เป็นวิธีการทำลายหลักฐานการเสพได้เป็นอย่างดีอีกทั้งไฮโซปอก็ไม่ควรจะออกมาพูดเพราะบอกว่าตนเองไม่เห็นเหตุการณ์การที่เริ่มออกมาพูดก็เป็นเรื่องที่ต้องพิเคราะห์กันต่อไปว่าข้อมูลที่พูดจริงหรือเท็จแต่ในความเห็นส่วนตัวน่าจะจริง ในความเห็นส่วนตัวไม่น่าจะเป็นเรื่องจริง ทั้งนี้การที่ผู้ที่เกี่ยวข้องผู้ชี้แนะพยายามทำให้คดีนี้เป็นอุบัติเหตุเกิดจากความประมาทการพูดต่างๆที่จะโน้มเอียงนะครับไปด้านนั้นนะครับแต่ต้องไม่ลืมว่าบาดแผลที่เกิดจากตรงนั้นในทางนิติวิทยาศาสตร์ย่อมพิสูจน์ได้นะครับเช่นกันว่าการตายของแตงโมเกิดจากอะไรกันแน่ขอเพียงคดีนี้ถูกรื้อฟื้นได้ก็จะทำให้ความจริงปรากฏเช่นกันอันนี้เป็นข้อมูลในการนะครับตั้งข้อคำถามไว้ทั้งหมด8ข้อของอาจารย์ตินก็ต้องบอกว่าโอ้โหมันชัดเจนอย่างมากๆหรือเปล่าเรื่องนี้ต้องติดตามกันต่อไปครับว่าคดีแตงโมจะจบยังไงจบแบบไหนและมีใครเข้าคุกนักรบไม้กระดกรายงาน